ไม่ดูเลยว่ากูแจกของอยู่
เหี้ยแม่งลูกกะหรี่แม่งเอาของกูไปสัตว์มา
ลูกกะลี
ไหนผมตามคิว
นะใครยังไม่ได้ดีเดี๋ยวพี่เอา
ผมนี่ไงพี่กูล
ลาก่อน
ผม
นี่เราเอาก่อนเนี่ย
พอละ150นะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่ออกเกมแป๊บนึง
พี่อันเดี๋ยวมากับผมที่3แม็กนะพี่
เอามาไอ้เหี้ย
ขอดาบนะพี่
ยศกระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งพี่
กูบอกว่าให้เอามา
ไปนี่ดีกว่า แปะไฟล์ให้ดีกว่าบายไว้เยอะ
เหี้ยเอ้ย
ออกเกมแป๊บนึงออกเกมแป๊บนึง
ครับพี่อันไม่เอากับผม3แม็กนะพี่ พี่อัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้11คนเยอะแล้วพี่
พี่ผมโยนให้นะเก็บดิ3แม็ก3แม็ก
ไอ้เหี้ยแม่งไล่ของกันอยู่ไอ้สัตว์เอาของไปเฉยเลยไอ้เหี้ย
ทำตัวเหี้ยมากเลยนะมึงอ่ะ
เอง
พ่อมึง พ่อมึงพ่อมึง
อะไรพ่อมึงอะไรพ่อมึงตายเหรอ
บอกให้เอาของมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้ มันไม่ได้ยินนะพี่
ใครวะ
พิตตี้หรือเปล่า
ตายไปเลยพี่
บอกเราแลกของกันอยู่
ไหนมีตัวรองบ้างบ้างแบบตัวเดียวเอาไว้ซื้ออ่ะ
เหี้ยหน้าด้าน
มันมี2,000ดิ เอ้ยใครยิงวะเนี่ย
ผม
ไม่ยิง
เออไม่ยิง มึงเจอกู
นี่เป็นไง
เฮ้ยพี่
พี่กุล
เอาเอ็มจะมาให้กูหนึ่ง
จะโดนแบนแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
กระบอกหนึ่ง
เลือกเอาไอ้สัตว์
พี่กุลนะ
อย่าไปให้มันอย่าไปให้มันพี่อย่าไปให้มัน
เฮ้ย พี่จะโดนแบนแล้วนะ
ฮะ
พี่จะโดนแบนแล้วนะ
เรื่องอะไรพี่
ทำไมอ่ะ
มีคนถ่ายพี่ลงแล้วใครไม่รู้
ถ่ายอะไร
ใครวะ
มันหาว่าพี่ปั๊มว่านี่
โอ้ยปั๊มอะไร
เอาให้แอดตรวจเลยพี่
อัดวิดีโออยู่เลือกเอาเลย
มันหาว่าพี่ปั๊มว่า ถ้าพี่โดนแบนเดี๋ยวรู้เรื่อง
โอ้นาย Merry Christmas
ไอ้เหี้ยเลือกเอาไอ้เหี้ยแม่งพวกกูแลก
โอ้โห
นี่
นาย
เหี้ยเวร
มันหาว่าพี่ปั๊มนี่ไปดูคลิปนะ
ผมเห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้วพี่คลิปอะ
ไม่ไหวเหี้ยแม่งเซิร์ฟแม่งโวยไอ้เหี้ย
เออ มันหาว่าพี่ปั๊มว่าดูนะ
เออ
คน เมื่อคืนก็ไปรอบนึงแล้วนะพี่แม่งผมเอาคลิปลงอ่ะไปดูดิ
หาว่ากูปั๊มไอ้สัตว์
ไหนคลิปไหนพี่
กูให้ตรวจเลยอ่ะกี่คนนี้ เดี๋ยวพี่เอาเข้าไปให้นี่กี่คน
ผม
ผมไงผมหนึ่งคน
สองคน
สองสอง
สองหรือสาม
สอง
มึงเก่งนักใช่ไหมสัตว์ฮะฮะมึงเก่งนักเหรอ ฮะฮะ
พี่กูมี M17 ป่ะพี่มาแบ่งให้ผมกันดิ